ก๊อกก๊อกวาเลนไทน์ปีนี้ รักซันน์จับใจ รับเงินสูงสุดกลับบ้าน 3,000 บาท ว้าว พร้อมขับฟรีช่วยผ่อน 2,000 นาน 1 ปี ช่วยกันออกรถ 1,000 บาทที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์จบครบหมดทุกอย่างนะคะ
ขายข้าวเหนียวหมูทอดซาเล้งพี่เขาต้องค้ำไหมคะ ไม่ต้อง
ค่ะทำงานได้4 เดือน
ทำงานได้ 4 เดือน แล้วอายุงาน 4 เดือนเนี่ยได้ฟรีดาวน์จริงไหม
ฟรีดาวน์จริงค่ะ
ต้องใช้คนค้ำไหม
ไม่ต้องใช้เลย
แนะนำดีมากเรื่องเอกสารก็คือ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำดีทำให้ทุกอย่างแล้วก็รอแค่วันหนึ่งก็รู้ผลวันหนึ่งตรวจร้านอีกวันก็ มารับรถเลยค่ะ
ที่อื่นก็มีแล้วทำไมถึงเลือกซื้อที่ร้านซันนาบูพาวเวอร์เนี่ยเพราะ
ก็เห็นเขามีโปรครับผมใช่มีโปร
มีโปรโมชั่นแล้วราคาเป็นยังไงถูกกว่าที่อื่นไหม
ใช่ครับ ถูกกว่าครับผม
ยืนยันไหม
ก็ดูมาหลายที่แล้วครับ
ดูมาหลายที่ทำไมถึงเข้ามาซื้อรถที่ร้านซันคะ
มีคนแนะนำค่ะพี่แล้วก็บริการดีค่ะ
ค่ะเขาแนะนำยังไงเขาเคยซื้อที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะเคยซื้อที่นี่ก็คือคุยง่ายแล้วก็เฮียซันก็ใจดีด้วยค่ะ
มาออกที่นี่ก็2 คันแล้วค่ะ บอกเลยว่าบริการดีมากชอบมากค่ะ แล้วก็ ทุกอย่างเลยค่ะเฮียบริการดีมากค่ะ จะบอกหมดเลยว่าอะไรเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างดีหมดค่ะ ชอบมากถูกใจค่ะ
มาเลยครับ ถูกใกล้บ้านด้วย
โอเคน้องเขินแหละ
ราคาถูกนะ
ราคาถูก
ถูกกว่าที่อื่นด้วย
นี่คือจุดขายหลักๆของ Sun Auto Center เลยนะคะรถของเราราคาย่อมเยาแล้วก็
บริการดีด้วยนะ
บริการดี